สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 6 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากเซียนดำดินค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะ เอาแนวทางของเซียนดำดินงวดที่ผ่านมาเราให้วิ่งบนล่าง0กับ8ค่ะ เขามาเป็นตัววิ่ง0ค่ะ จับคู่นะคะ เข่า0660นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเขาจับคู่0660มื้อนี้แอดก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามถามข่าวแนวทางของเซียนดำดินในมื้อวันที่7มีนาคมค่ะ ได้มาแล้วพร้อมกันกับโตเน้นโตย้ำค่ะ แนวทางของเซียนดำดินนะคะ ในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ พร้อมๆกันค่ะเซียนดำดินค่ะสวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับแอด
งวดนี้ก็ปังๆอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ
งวดนี้ก็ว่าสิปังอีกอยู่ต่ออยู่มั้งเนี่ย
เคย
เบิ่งทรงอยู่
จ้ะเพราะว่าเคยเดินหลายต่อกันหลายงวดติดต่อกันเนาะของเซียนเนาะ
เอ้างวดว่าหันนะคันแม่นบ่ทิมตัวนั้นน่ะมันก็เข้าศูนย์อยู่ได้แอด
โอ้หมายถึงงวดก่อนหน้านั้นเนาะ
แต่ ว่ามัน แต่ว่ามันไปซนตัวอื่น มันเด้งหลายเด้งนะก็เลยว่าเฮ้ยตัดสินใจเอาตัวนั้นซื้อๆเนี่ยสูตรนี้บ่ทันได้หลุดอีหลีเลย20กว่างวด
โอ้ค่ะ ค่ะ
สิบ่ปล่อยมันดอกบาดนี้เป็นจังได๋ก็สิบ่ปล่อยมัน
เอาไว้โลดแล้วเนาะ
แม่มันยังเดินดีอยู่แม่สองตัวมันบ่หลุดจักเทื่อ
ค่ะ
ครับเอาเข้าเรื่องแล้วเนาะแอด
เอาเข้าเรื่องเลยค่ะ
วิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่าง
บนกันล่างเนาะ
ค่ะ
วิ่ง0กับ2
0กับ2ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
30
30ค่ะ
32
32ค่ะ
80
80ค่ะ
82
82ค่ะ
72
72ค่ะ
70
70ค่ะ
แล้วก็22แอด
22ค่ะ
สามตัวบนแอด
ค่ะ
830
830ค่ะ
832
832ค่ะ
ตัวนี้แหละ
ค่ะ เอาวันนี้หน่อยลงกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ อัน3ตัวไหม
บ่เอาหลายคู่เอาทำสองคู่นี่แหละเพราะว่ามันมั่นใจสองคู่นี่แหละ
โอ้ได้ โอ้ค่ะค่ะได้ค่ะ
มันแล้วแต่จังหวะของมันนะแอดบางเทื่อก็ห่วงตัวนี้บางเทื่อก็ห่วงตัวนั้น
ค่ะ ค่ะ
เอา กับเบิดซ้ำนี่ตัวเอาตัวเน้น
มีตัวเน้นปะคะ
เน้น30
เน้น30ค่ะ
32
32ค่ะ
82
82ค่ะ
เน้นให้สามคู่รอบนี้
ได้ค่ะ
นะ
เอาขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะค่ะชุดนี้เน้นบนกันล่างที่เนาะแม่นบ่คะ
โน่นเน้นบนล่างนี่แหละไม่ต้องไปกันไปเกินมันแล้ว
โอ้โอเคโอเค เน้นบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
โอ้
มันเอาหลักมันบ่ได้แท้
ค่ะค่ะได้ค่ะก็ซื้อบนซื้อล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ แม่น
ได้ค่ะ โอเคค่ะเอาขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทาง จากเซียนดำดินนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางต่ำล่าวนะคะพี่น้องคะเอาวิ่งบนล่างค่ะวิ่งบนล่าง0กับ2นะคะพี่น้องคะ0กับ2ค่ะ วิ่งบนล่าง0กับ2นะคะแนวทางจับคู่ค่ะมี30 30 32 80 82 72 70 22นะคะ3ตัว830 832ค่ะมื้อนี้เซียนดำดินเล่าเน้นไปที่30 32กับ82นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ จังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะเป็นแนวทางของเซียนดำดินเมื่อวานนี้นะคะเล่าให้วิ่งบนล่าง0กับ8เขามาเป็นตัววิ่ง0ค่ะจับคู่เขามาเป็น06นะคะ0660นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาดีเด้อพี่น้องเด้อให้ใช้พ่อแม่พี่น้องได้แคปหน้าจอนะคะแนวทาง จากเซียนดำดินเนี่ยเขา20กว่างวดแล้วนะคะสถิติการเดินของแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาดีนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทาง จากเซียนดำดินแนวทางต่ำลาวนะคะพี่น้องคะ20กว่างวดผ่านมาแล้วนะคะสำหรับสถิติการเดินของแนวทางของเซียนดำดินนะคะพ่อพี่น้องคะ ก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจาก เซียนดำดินค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องมีคำชี้แนะอีหยังเนาะหรือว่ามีคำถามอันใดนะคะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าอย่างไรนะคะ อย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะพี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดได้อ่านเบิร์ดทุกคอมเมนต์อาจสิตอบช้า ไปนิดนึงกับขอโทษขออภัยนะคะ แต่ว่าแอดก็สิพยายามตอบให้ครบทุก คอมเมนต์นะคะ ทุกคำถามของพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องคะ อันก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวที่เราบ่เน้นนะคะตัวที่บ่เน้นก็มีโอกาสมีสิทธิ์มาได้คือกัน คือจังวังหนึ่งหัน06นี่เราบ่ได้เน้นนะคะ เราเน้นตัวอื่นนะคะบัดนี้ก็ผลปรากฏว่าออกตัวที่บ่เน้น06มื้อนี้มื้ออื่นคือกันนะคะ ตัวที่เราบ่เน้นพ่อแม่พี่น้องก็ทิมบ่ได้นะคะ ทิมบ่ได้นะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักก็จัดไว้ นะคะหาเทียได้ค่า น้ำปูน้ำปลานะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แต่ว่าแนวทางอัน เส้นทางการเดินของแนวทางของเราเนี่ย20กว่างวดย่างเขางวดที่30แล้ว นะคะพ่อแม่พี่น้องจังใดกะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องกะนำเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนคือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาพี่น้อง เป็นจังไดมื้อนี้พี่น้องถามนอกเรื่องอีกแล้ว เป็นจังไดอากาศบ้านพ่อแม่พี่น้องร้อนบ่คะทางใด พื้นที่ใด ฝนตก แล้วไปนะคะ แต่ว่ามื้อบางหนึ่งหันนะคะแอดได้คุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าทางสกลนครมีฝนตกแล้วว่าซั่นแต่ว่าทางอุดรนี่บ่ทันได้ตกบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่บ่ทันได้ตกนะคะ ตกก่อนหน้านั้น อาทิตย์ที่แล้วตกอยู่2มื้อตกปล่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องคะตกปล่อยๆตกลิ้นอยู่2มื้อ หลังจากนั้นก็บ่ทันได้ตกอีกจักเทื่อนึงบ่ทันได้ตกอีกจักเทื่อนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มีแต่แดดนี่แหละพี่น้อง เอามื้อนี้ก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากเซียนดำดินนะคะ อย่าลืมนำไป พิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะแอดก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ